ไม่รู้แล้วไม่มีปากถามเหรอ
ไม่รู้แล้วไม่มีปากถาม
ไม่รู้แล้วไม่มีปากถาม <laughs>
เห็นไหมสะใภ้ในเรือนเบี้ยก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ชอบลูกสาว
อืม
ลูกสาวเนี่ยพอแต่งไปแล้วก็ไปช่วยบ้านผู้ชายทั้งชีวิตฉะนั้นเขาก็ไม่เอาบางคนก็อุ้ยเขาไม่เอาเอ้ยเก็บมา
อืม อืม
เลี้ยงแต่ไม่ได้เลี้ยงทำลูกสาวปีนี้ฉันเห็นสมควรละ15 16ละเขาเรียกว่าซิมปูกี้
ไม่ชอบก็ยังเป็นคนใช้อะไรได้ไง
แต่สมัยก่อนไม่มีไม่ชอบนะ
ปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วเนาะเป็นอดีตเนาะแล้วมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นประเพณีเหมือนกันเนาะที่เขาทำกันเขาทำกันเป็นประจำเนาะ
ไม่มีแล้ว ก็ฉวยโอกาสแล้วตรุษจีนเนี่ยวันกลมเกลียว ผมก็จะมาพูดถึงเทศกาลจีนที่มี8เทศกาลในปีหนึ่งนะครับเทศกาลแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเทศกาลง่วงเซียวง่วงเซียวก็คือภาษาแต้จิ๋วนะครับง่วงเซียวจดเทศกาลง่วงเซียวเนี่ยก็จะจัดขึ้นหลังตรุษจีน15 ฟันก็เป็นจับงูแรกของปีก็จะเริ่มจากตรุษจีนนับมา15วันเทศกาลนี้ก็ถ้าตามคนแต้จิ๋วก็จะมีการไหว้เจ้ากลางคืนก็จะมีการโชว์โคมไฟกันนะครับโดยเฉพาะเมืองแต้จิ๋วซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่จะมีคนมารวมกันแล้วมีโคมไฟมาประกวดเหมือนงานวัดบ้านเราอ่ะแต่เป็นการเดินประกวดโคมไฟซะส่วนใหญ่โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะให้เทศกาลนี้ว่าเป็นเทศกาลแห่งความรักด้วยเพราะว่าตรุษจีนมันก็จะอยู่ช่วงกุมภาแล้วก็อันนี้15วันก็บางทีเนี่ยเคยซ้ำกันด้วยวันวาเลนไทน์ก็คือ14กุมภาเคยซ้ำกันเลยทั้งเทศกาลง่วงเซียวและวันวาเลนไทน์นะคะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะจีนเขาเนี่ยไม่ได้ยกให้เป็นเทศกาลแห่งความรักเทศกาลนี้ก็หลายที่เลยเรียกว่า 60% ของประเทศจีนวันนั้นก็จะมีการทำบัวลอยมากินกันปัจจุบันประเทศจีนก็จะเป็นอย่างนี้ช่วงหยุดตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะให้หยุดสักครึ่งเดือนอ่ะคือราชการอ่ะหยุด 6-7 วันชิวอีกถึงชิวฉิกแต่ส่วนใหญ่รู้กันเองก็คือ15ไปแล้วค่อยมาทำงานโดยเฉพาะพวกขนส่งนะครับเดี๋ยวนี้ช่วงตรุษจีนเนี่ยขนส่งหยุดเดือนหนึ่งเลยแต่คนจีนเป็นคนขยันปีหนึ่งอ่ะเขาทำงานไม่หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์เขาก็ทำไม่มีบ่นไม่มีอะไรทำเหมือนสำเพ็งเราเมื่อก่อนแล้วก็จะมาหยุดเยอะๆช่วงตรุษจีนเทศกาลนี้ถ้าเป็นแต้จิ๋วก็ไม่ได้กินบัวลอยก็เป็นการไหว้เจ้าไหว้เป็ดไก่ไหว้ขนมกันเป็นทั่วไปถ้าภาษาจีนกลางเรียกว่าเหยียนเซียวเหยียนตัวนี้เนี่ยคนจีนจะให้เป็นว่าเหยียนก็เป็นต้นตำรับเป็น1ปีเป็นทุกๆอย่างที่รวมอันนั้นก็สร้างเหยียนก็คือเป็นช่วงต้นปีเจียเฉียเซียวแปลว่ากลางคืนเทศกาลนี้จะมีประกวดโคมไฟก็คือกลางคืนกลางวันแล้วอาจจะไหว้เจ้าอะไรเป็นธรรมดาเป็นทั่วไปแต้จิ๋วก็เรียกว่าห่วงเซียวจด ทีนี้เทศกาลต่อไปหลังจากเทศกาลง่วงเซียวเนี่ยก็คือเชงเม้งภาษาจีนกลางเรียกว่าชิงหมิงเจี๋ยอันนี้คนจีนก็จะให้ความกตัญญูมาเป็นที่หนึ่งโดยที่เริ่มจากคำที่ว่าไปซ่านเซี่ยวเหวยเซียนนะครับความดี100ประการเขาจะให้กตัญญูเป็นคำแรกเลยอยากให้รู้บุญคุณพ่อแม่แต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้พูดว่าต้องรู้บุญคุณพ่อแม่หรอกต้องรู้บุญคุณคนที่ช่วยเหลือเราเกื้อหนุนเราให้ความช่วยเหลือยามเมื่อตกทุกข์ได้ยากทีนี้เทศกาลเชงเม้งเนี่ยถ้าโดยปัจจุบันเนี่ยมันจะยึดวันที่4เมษาหรือ5เมษาแต่เทศกาลเชงเม้งจริงๆของสมัยโบราณเขายึดวันที่3เดือน3เป็นเชงเม้งยุคโบราณนะครับเชงเม้งนี้ก็จะคือไปไหว้บรรพบุรุษผมพูดถึงว่าถ้าคนจีนเนี่ยไหว้บรรพบุรุษก็ต้องมีฮวงจุ้ยแล้วฮวงจุ้ยอันเนี้ยผมคิดว่าก็เป็นกุศโลบายของคนจีนอีกอยากให้ลูกหลานมาเจอกันผมมีไปเจอญาติกลุ่มหนึ่งลูกเขาก็ไปไหว้เชงเม้งหลานเขาก็ไปไหว้เชงเม้งหลานอีกบ้านหนึ่งก็ไปไหว้เชงเม้งไปเจอกันที่ห้องน้ำเฮ้ยคุณมาไหว้ใครอ่ะอ๋อไหว้อาม่าไงผมก็มาไหว้อาม่าเหมือนกันนะเอ้ยอยู่หลุมไหนล่ะเดี๋ยวเดินไปดูสุดท้ายคือหลุมเดียวกันแต่เผอิญพ่อแม่เขาเนี่ยไม่ค่อยได้พาหลานหลานมาเจอกันเขาเลยไม่รู้ว่าเนี่ยเขาคือญาติกันฉะนั้นการมีหลุมศพไหว้เชงเม้งก็จะเป็นกุศโลบายของคนจีน 1. กตัญญูต้องคอยรำลึกบุญคุณของพ่อแม่แล้วต้องไปไหว้แล้วก็จะให้ลูกหลานมาเจอกันเพื่อจะเป็นการสร้าง connection ต่อไปอันนี้ก็เป็นกุศโลบายของจีนลึกๆอีกอันหนึ่งโดยเอาความกตัญญูเป็นหลักเทศกาลต่อไปก็คือเทศกาลไหว้บะจ่างทีนี้เทศกาลนี้จะเป็นวันที่5เดือน5นะครับก็คืออู่เย่อู่เราเรียกภาษาทางการว่าตวนอู่เจี๋ยตวนก็แปลว่าตรงกลางหรือค่อนข้างกลางอู่ก็คือกลางวันก็เป็นฤดูในหน้าร้อนแต่ภาษาคนแต้จิ๋วชาวบ้านก็พูดกันว่าเป็นเทศกาลท้องเสียนะครับเพราะอากาศร้อนกินน้ำเยอะกินผลไม้กินข้าวเหนียวที่ทำจากบะจ่างซีซัวกินก็จะทำให้ท้องเสียเทศกาลนี้จะเริ่มจากว่าในสมัยหลังจาก3ก๊กก็มี6ก๊ก8ก๊กยุคที่6ก๊กอ่ะมันมีฉู่หัวก็คือก๊กฉู่ก๊กฉู่เนี่ยเป็นก๊กที่พัฒนาแล้วก็เจริญพอสมควรได้อาณาบริเวณเยอะในนั้นมีขุนนางคนหนึ่งชื่อว่าชีเหยียนก็เป็นขุนนางที่ดีแล้วเขาก็ตัวเองเป็นนักกรนักปราชญ์ด้วยเขาก็จะคอยแนะนำเป็นที่ปรึกษาของฮ่องเต้หรือขุนนางทั่วไปแต่ยุคนั้นพอดีเขาก็อยากให้ฉู่หัวเนี่ยพัฒนาให้มากขึ้นเขาก็เสนอความคิดเห็นต้องการให้ขยายบริเวณต้องการใช้หลักการอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาพูดเสร็จมันก็มีขุนนางผู้อื่นที่แบบว่าอิจฉาตาร้อนไม่เห็นด้วยสุดท้ายความคิดเห็นเขาก็เลยถูกฮ่องเต้ไม่ให้ความสำคัญปุ๊บเขาก็เลยคิดว่าความคิดเขาไอเดียพวกนี้จะทำให้ก๊กฉู่เนี่ยแข็งแรงแล้วก็แก่งกล้ายิ่งขึ้นฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจเอาหินผูกไว้กับตัวเองแล้วก็ถ่วงน้ำตัวเองตายแล้วเขาก็ถ่วงน้ำวันที่5เดือน5ชาวบ้านก็จะคอยรำลึกถึงเขาก็จะเอาข้าวเอาเม็ดอาหาร ธัญพืชก็ไปพายเรือส่งให้เขากินในน้ำแต่สุดท้ายเนี่ยกุ้งหอยปูปลาก็กินไปชาวบ้านก็เลยคิดว่าเอาไงดีอย่างเงี้ยเอาใบไผ่มาห่อจะได้ถ่วงไปถึงจมลึกไปถึงก้นบึ้งของน้ำจะได้ให้ชีเหยียนได้กินกันแล้วในเมื่อมันเป็นเทศกาลหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะมีฝนตกฝนตกเนี่ยเมืองจีนเนี่ยแม่น้ำเยอะฉะนั้นก็เลยมีเทศกาลพายเรือเทศกาลพายเรือเมื่อเกิดขึ้นเรือก็จะทำเป็นรูปมังกรเทศกาลนี้เลยถูกเรียกว่าหลงโจวเจี๋ยหลงที่แปลว่ามังกรโจก็คือเรือนะครับเจี๋ยก็คือเทศกาลแต่ถ้าภาษาแต้จิ๋วเนี่ยเขาเรียกง่ายๆเลยงูเวโจดเทศกาลเดือน5เป็นการรำลึกบุญคุณของชีเหยียนแล้วก็มีการแข่งเรือจนปัจจุบันก็มีเมืองหลายหมู่บ้านก็มีจัดเทศกาลแข่งเรือกันเกือบทั่วไปแล้วก็มีชนะรางวัลที่1อะไรเงี้ยสักส่วนใหญ่ก็มีแข่งขันกันแล้วก็มีแจกรางวัลกันหมู่บ้านนี้ทุกหมู่บ้านให้ส่งเรือเข้ามาเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่ทำให้คนจีนเนี่ยรักลูกชายมากกว่าเพราะว่าการจะลงไปพายเรือก็ต้องผู้ชายผู้ชายจะมีแรงแข็งขันหมู่บ้านไหนที่ลูกชายน้อยก็จะแข่งแพ้เขาเพราะว่าเรือเนี่ยเด็กตัวเล็กๆที่เป็นผู้ชายก็ต้องมาแข่งด้วยแรงก็ไม่สู้เข้าวัยรุ่นที่ 17-18 เรือเขาเนี่ยมีหนุ่ม 17-18 ทั้งลำมันก็แข็งแรงกว่าก็ชนะฉะนั้นคนจีนก็เลยทำให้มีการรักลูกชายมากกว่าเพราะว่าอยากได้ลูกชายอย่างน้อยพอมีลูกเยอะผู้ชายเยอะแข็งแรงมีแรงก็ชนะบ้านอื่นได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของเทศกาลโงเวโจดก็คือตวนอู่เจี๋ยหลังจากเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วก็มีเทศกาลศาสตร์จีนศาสตร์จีนเนี่ยเป็นระหว่างกลางของปีก็คือวันที่15เดือน7เดือน7ก็คือเริ่มต้นกลางปีละ6เดือนผ่านไปเดือน7 15วันแรกก็คือเป็นศาสตร์จีน
นี่เดือนเจ็ดนี่เป็นเดือนของจีนหรือของไทยอ่ะ
ของจีนเดือน7ของจีนนี่เราพูดของจีนหมด
อ๋อแต่ว่า ถ้าอ๋อแต่ถ้าเดือนของไทยนี่มันจะห่างกันเดือนหนึ่งป่ะ
ห่างกันโดยประมาณเดือนหนึ่งอาจจะเดือนกว่านะครับ
อ๋ออ๋อ คือเดือนเจ็ดเราจะพูดนี่ของจีนหมด
ใช่ของจีนหมดเลย
โอเคครับ
คนแต้จิ๋วเขาเรียกว่าชิกเว่ยปัวก็คือชีเย่ป้านกลางเดือน7แต่ภาษาที่เป็นทางการเขาเรียกว่าจงเหยียนเจี๋ยจงเหยียนเจี๋ยก็คือเทศกาลกลางปีเทศกาลนี้เนี่ย
แล้วคำว่าศาสตร์จีนทำไมมันมาได้ยังไง
อันนี้เรียกจากคนไทยไงตุศาสตร์ตรุษจีนศาสตร์จีนพอตรุษจีนก็เป็นเรื่องใหญ่ศาสตร์ก็เลยเป็นเรื่องเล็กหน่อยนึง
อ๋อ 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 อ๋อ
แล้วก็เดือน7คนไทยก็กายศาสตร์ศาสตร์ที่กินขนมกายศาสตร์
อ๋อ อ๋อศาสตร์แปลว่างาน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 
ผมคิดว่า มันมีที่มางานแล้วที่เมืองจีนเขาก็เป็นศาสตร์ธรรมดาแต่ตอนนี้สำหรับคนแต้จิ๋วเมืองไทยเลยพัฒนาว่าเทศกาลศาสตร์จีนเป็นเทศกาลกลางปีไฮไลท์ของเทศกาลศาสตร์จีนคือมีไหว้หมูเห็ดเป็ดไก่กับข้าวตามปกติแต่ไฮไลท์เขาคือต้องไหว้ขนมเทียน ขนมเข่งพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรุษจีนเหรอขนมเทียนขนมเข่งเนี่ย
สองศาสตร์เลย
อ๋อสองเหมือนกัน
ศาสตร์จีนกับตรุษจีนคนไทยเชื้อสายจีนเลยมีไฮไลท์ขึ้นมาเป็นขนมเทียนขนมเข่งซึ่งก็เป็นมาเกือบ100
อ๋อ อ๋อ
ปีละเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างไฮไลท์ก็คือบ๊ะจ่างตะกี้ผมพูดตกไปนิดนึงเทศกาลเชงเม้งเนี่ยไฮไลท์ก็คือจือชางเปี้ย
อืม อืม จือชังคือ
จือชางเปี้ยคือขนมอันนึงผมว่าอร่อยนะถูกปากผม
ผมไม่เคยได้ยิน
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็เล็กๆมันเหมือนกับว่า
<laughs> อันนี้เมืองไทยมีป่ะเนี่ย
มีดังที่สุดวงเวียน22แบฮวกเสง
อ่าอ๋อจือชังเปีย
อันไม่ได้โฆษณาให้เขานะเราจิงเสงก็มีแล้วก็กลายเป็นไฮไลท์เลยแล้วว่าเขาก็จะมีขายแต่ช่วงเชงเม้งด้วยนะ
อ่า อ๋อ
ช่วงไม่มีเชงเม้งก็ไม่มีขาย
ก็เหมือนขนมไหว้พระจันทร์ดิก็คือขนมแต่ละอย่างก็มีเทศกาลของมัน
นะครับ ใช่เทศกาลศาสตร์จีนเนี่ยมันอยู่ในเดือน7เดือน 7เนี่ยนะเขาถือว่าเป็นเดือนที่เปิดประตูผีเพราะว่ามีเทกระจาด
อืม อืม อืม
คุณธานีพอรู้ใช่ไหมเรื่องเทกระจาด
เทกระจาดคือบริจาคกันดิ
ก็บริจาคพวกศาลเจ้าเนี่ยจะไปเทกระจาด
อ่า อ่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะว่าทำไมต้องเทกระจาด
ศาลเจ้าก็มาเทกระจาดก็คือแจกผีไม่มีญาติเป็นเทศกาลไหว้ผีไม่มี
อ๋อแจกผู้ยากไร้อ่ะ
แจกผีที่ยากไร้ผีที่ไม่มีใครไหว้ไม่มีลูกหลานไหว้
เออ เอ้าแล้วความจริงเขาก็แจกคนเนี่ย
ไหว้ก็คือไหว้ผีนะแต่ของพวกนั้นอ่ะให้คนมาเข้าแถวสำหรับคนจนก็นึกว่าเป็นการทำทาน
อ่าอ่า อ่า อ๋อ อ๋อ
พัฒนามาเป็นทำทาน
ขอให้ไหว้เซ่นไหว้ผีก่อน
ใช่พวกข้าวสารพวกนี้เขาไหว้เยอะๆเลยไหว้ผีแล้วก็มาแจกถุงละ5
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โลก็มาแจกชาวบ้าน
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เทกระจาดเขาจะให้เอากลับบ้านส่วนใหญ่ไปของแห้งข้าวสารแห้งของแห้ง
เทกระจาดนี่คือให้ผี
ให้ผี
อ๋อ
ฉะนั้นเป็นเดือน7เดือน7เขาเรียกว่าคุยโกมึงโกก็คือคนที่ไร้ญาติมึงก็คือประตู
อืมอืม อืม อืม
ศาลเจ้าทั่วไปก็จะมีการเทกระจาดนะครับ
ศาลเจ้าเนี่ยศาสตร์จีนเขาจะต้องมีเทกระจาดเป็นประเพณี
ใช่
เพื่อที่จะแจกผี
ทั้งเดือนเลยแจกผีไม่มีญาติ
แจกผู้ ไม่มีญาติคือญาติมิตรเขาก็ทำเขาอยู่แล้ว
ใช่
แต่คนนี้ไม่มีญาติมาเอาที่นี่
มาเอาที่นี่คนกวางตุ้งก็จะยึดอันนี้เหมือนกันเดือน7เนี่ยก็จะไหว้ผีถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยคนกวางตุ้งในไทยก็จะออกมาไหว้แถวหน้าบ้าน
อ๋อ อืม
แล้วก็เผากระดาษเยอะๆก็คือเผาให้พวกผีไม่มีญาติ
จริงๆจริงๆเนี่ยมันต่างกับเชงเม้งยังไงอ่ะ
มันต่างกับเชงเม้งตรงที่ไม่มีญาติเชงเม้งจะต้องมีลูกหลานเท่านั้นเอง
อ๋อนี่คือทำทั่วไปเป็นการกุศล
ทำทั่วไปเป็นการกุศล
อ๋อ
แล้วก็เป็นศาสตร์ไหนๆก็ไหว้เช้าเนี่ยจะไหว้บรรพบุรุษตัวเอง
ทำบุญน่ะให้คนผีไร้ญาติอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เช้าก็คือไหว้บรรพบุรุษตัวเองพอบ่ายก็ไหว้แล้วก็จะตั้งกับพื้นแล้วก็ต้องปักธูปเพราะว่าเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาหยิบก็เลยต้องปักธูปทุกกับข้าวทุกอย่าง
อ๋อ เออ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งคนเดี๋ยวนี้บางบ้านก็ไม่ได้ไหว้แล้วแต่บ้านที่อย่างพวกเยาวราชทรงวาดเขาทำการค้าเขาก็ยังจะไหว้วันนี้อยู่แล้วก็เดือน7ส่วนใหญ่คนจีนถ้าคนที่เคร่งจะไม่ย้ายบ้านเพราะว่าถ้าย้ายบ้านก็เหมือนกับเปิดประตูบ้านก็เหมือนเปิดประตูผีเข้าเขาก็จะไม่ย้ายบ้านเป็นเทศกาล
อืม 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 ไม่ย้ายบ้านไม่เปิดธุรกิจใหม่ด้วยหรือเปล่าอย่างนั้น
ก็ทำนองนั้นเลย
ไม่เปิดอะไรของไม่ดีก็ดีไม่อยากเข้ามาปิดไว้ก่อน
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยเพราะเป็นเดือนผีปิดไว้ก่อนเพราะเปิดปุ๊บเหมือนกับเปิดประตูผีให้ผีเข้าด้วย
ขอเดือนเดือนอื่นๆอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยสิ่งไม่ดีจะเข้ามา
อ๋อ อันนี้มันเป็นเทศกาลของจีนทั้งประเทศเลย
ทั้งประเทศเลย
แล้วไอ้ศาสตร์จีนก็มีเกี่ยวกับเรื่องผีเยอะดิ
แต่ ก็ม
เขาพูดว่าเกี่ยวข้องกับผีนู่นผีนั่นผีนี่ก็จะมีเรื่องเล่าอะไรเยอะแยะดิอ๋อ
ี ใช่ใช่ใช่ ใช่มีผีกองกอยออกมามีอะไรออกมาก็แล้วแต่ละ
ก็คือช่วงที่ผีออกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าทุกๆคนก็จะ
ใช่ ปล่อยผีเดือนนี้เดินปล่อยผี
ทำนู่นทำนี่ระวังนะไงเป็นความเชื่อ
ใช่แล้วมันก็เป็นกลางปีถ้าต้นปีปีใหม่เขาก็จะไม่พูดเรื่องผีก็เลยไม่มีให้ศาลเจ้าเป็นคนทำเพราะศาลเจ้าเนี่ยอย่างบ้านเขาก็ไม่อยากเอาทำพิธีพวกนี้มันเหมือนกับเรียกผีเข้าบ้านหรอก็ให้ศาลเจ้าเป็นคนทำศาลเจ้าก็จะเรียกพวกวิญญาณอะไรขึ้นมา
อ๋อ อ่า อ๋อ เออ เออ แล้วคนปัจจุบันนี้ศาลเจ้ามันก็ต้องมีเงินทุนมีอะไร
ก็คนก็จะมาเรียอะไรอย่างวัดโพแมนนะครับโต๊ะหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
4,000
อ๋อ
โต๊ะหนึ่ง 4,000 คุณรู้ไหมเขามี 2,000 กว่าโต๊ะ
อืม อืม <laughs> ก็มีเงินทุนเข้ามาอ๋อ
ล้าน
คล้ายๆว่าคนมาทำบุญน่ะ
ใช่ใช่ใช่ซื้อโต๊ะแล้วก็มาตั้งผีแล้วมาร่วมกันไหว้ส่วนบางบ้านก็เอาบรรพบุรุษตัวเองก็มาไหว้ด้วยก็คือตั้งโต๊ะใส่ชื่อบรรพบุรุษตัวเองด้วยแล้วก็ทำพร้อมกันอย่างที่ไต่ฮ่องกงเนี่ย
ก็ต้องมาซื้อโต๊ะอ๋อ อ๋อ อ๋อ อืม
ดังที่สุดเลย
อืม
ศาลเจ้าป่อเต็กตึ๊งเนี่ยฮะ
อ๋อศาลเจ้าป่อเต็กตึ๊ง
นั่นน่ะ ปีหนึ่งเขาหมดเงินเป็นร้อยล้านอ่ะมีคนไปทำบุญเยอะเมื่อก่อนเนี่ยอุเทนเตชะไพบูลย์เป็นนายกสมาคม
อืม
แล้วแบงก์มหานครก็จะได้เงินก้อนเนี่ยไป fix ไว้ที่เขาเงินเนี่ยเอาดอกเบี้ยมาใช้ยังใช้ไม่หมดเลยคนก็ไปทำทุกปีฮะ
สะสมมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ป่อเต็กตึ๊งก็ยังทำลักษณะเทกระจาดอยู่
สะสมมาเรื่อยๆนะครับ มี
งานใหญ่มากเลย
งานใหญ่มาก
ผมก็เคยได้ยิน
แล้วในเทกระจาดก็จะมีไฮไลท์ตัวหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเหมือนกับมัจจุราชใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆแต่ไม่ใช่มัจจุราชหรอกเป็นเทพเป็นตัวกระดาษขึ้นมาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเลย
อืม อ๋อ อ๋อเทพที่เป็นคล้ายๆมัจจุราชคล้ายๆคำตายเราเนี่ยอ๋อเมืองจีนทำไหม
ครับ ครับ เมืองจีนไม่ทำแล้วครับเพราะคอมมิวนิสต์ไม่ให้ทำ
อ๋ออันนี้ก็ยังคงอยู่ในเมืองไทยแต่เมืองจีนไม่มีอันนี้น่าสนใจ
ยังอยู่ในเมืองไทย สิงคโปร์ไต้หวันอย่างเงี้ยทำหมดแต่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่ไม่มีเทศกาลนี้แล้ว
คอมมิวนิสต์ไม่ให้ทำ
เพราะว่าถูกปฏิวัติอารยธรรมตอน
อ๋อ
1965 ถึง 1975 ถูกกำลาบเลยล่ะแต่พักหลังพอหลังจากที่เป็นคอมมิวนิสต์แบบทุนนิยมละก็เริ่มกลับมาฟื้นก็มีไหว้แล้วก็เผาริมถนนมณฑลกวางตุ้งนะแต่มณฑลอื่นๆยังน้อยมาก
เลิกไป ดี ฟื้น อ๋อเอาแล้วอย่างศาสตร์จีนเนี่ยคนจีนเขายังจัดกันอยู่วะ
อยู่จีนพ้นทะเล เมืองจีนยังจัดกันอยู่แต่เมื่อก่อนเนี่ยตอนปฏิวัติอารยธรรมหนักๆห้ามไหว้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกซัวเถาไหว้หนักกว่าเราแล้วคือไหว้
อ๋อ เออ เขาไหว้แบบ
เยอะไหว้เอาจริงเอาจังกว่าเรา
โอ้โหมาโหฬารเลยเครื่องเส้นนี่โอ้โหแบบศาลเจ้านี่เต็มไปเลยอ๋อ
โอ้ใช่ใช่
อันนี้ก็น่าสนใจคือว่าตอนเนี้ยซัวเถาเนี่ยเขาก็เริ่มมีการรื้อฟื้น
ครับ
อาจจะมีคนมาจัดงานเทศกาลอะไรต่างๆนานาขึ้นมากขึ้นมีดนตรีมีคนร่วมมาอะไรเยอะ
ครับ ใช่ใช่เมืองอื่นๆจะมีก็คือชนบทแล้ววันที่7 เดือน7เนี่ยก็จะเป็นเทศกาลของเมืองจีนอีกเทศกาลหนึ่งประวัติก็คือมีนางฟ้า
เออ
มารักกับเทวดาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเทวดาคนนี้ก็ถูกไล่ให้มาจุติมาเป็นเด็กเลี้ยงควายแล้วพอดีเขาเล่ากันว่าควายตัวเนี้ยที่เขาเลี้ยงอยู่ก็พูดได้ปีหนึ่งเนี่ยทางสวรรค์ก็อนุโลมให้นางฟ้าคนนี้ลงมาเจอกับเทวดาคนนี้ได้ปีละครั้งหนึ่งก็ให้เจอกันที่วันที่7เดือน7แต่ตอนนี้เมืองจีนก็เลยแต่งตั้งวันที่7เดือน7เนี่ยให้เป็นวันแห่งความรักเทศกาลนี้เมื่อก่อนเนี่ยตามโบราณแล้วลูกจะอยู่ในบ้านตัวเองเพราะบ้านตัวเองเป็นชาวนา
อืม
มีอาณาบริเวณไม่ได้ออกไปไหนหรอกเพราะ15แล้วอ่ะอาจจะโตแล้วอาจจะออกไปนอกบ้านแล้วเทศกาลนี้คนจีนต้องไปไหว้
อืม อืม เขาเรียกว่า
ชุบหวยหึง
เขาเรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าเชื่อเรื่องนี้ไปไหว้จะดีกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยดวงชะตาเขาไม่ต้องไหว้ฉะนั้นเด็กที่มีวาสนาที่โอกาสอาจจะเหมือนวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อเขาต้องไปไหว้เพื่อเขาออกจากบ้านไปออกจากสวนไปชุบหวยหึงไปแล้วเนี่ยเขาไปเจอเพื่อนที่ดีเจอคนที่ดีแล้วเขาก็จะเป็นคนดีอายุ15เท่านั้นนะฮะ
อืม อืม
เฉพาะอายุ 15นี่นับจีนนะเท่ากับ14 ไทย
อืม อืมอืม
จะต้องไปไหว้ชุบหวยหึงก่อน
อ๋อ
วันที่7เดือน7แต่ไฮไลท์ของมันก็คือต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่1ชุดรองเท้าใหม่1ชุดให้กับเด็กคนนี้แล้วก็เป็นการทำพิธีแล้วก็มีการปัดตัวปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป
อืม อืมอืม มันได้ของ เอ่อ
ฉะนั้นถ้าเชื่อผมก็ว่าทำถ้ามันไม่เสียเงินเทศกาลไหว้พระจันทร์เขาเรียกว่าจงชิวก็คือเป็นเทศกาลกลางของฤดูใบไม้ร่วงก็เหมือนกับว่าเตรียมเก็บพืชผลแล้วล่ะเพราะเขาจะเข้าหน้าหนาวแต่เทศกาลนี้ก็เลยมีทำขนมขึ้นมาเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับซึ่งเมืองจีน
เอ่อ ชื่อจริงๆของขนมไหว้พระจันทร์ภาษาจีนเรียกว่าอะไร
เย่ปิ่ง
เย่ปิ่ง
ประวัติเขาก็คือมีว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีพระอาทิตย์อยู่10ดวง
อ่า
ร้อนมากเลยโอ้โหแห้งแล้งไม่มีจะกินละก็มีอูเจียงเป็นนักฮีโร่เลยเอาธนูมายิงพระอาทิตย์9ดวงพอจะยิงดวงที่10ทุกคนบอกไม่ได้เดี๋ยวเก็บเกี่ยวไม่ได้ไม่มีแสงก็เลยหยุดพอยิงเสร็จเขาก็ถูกทำโทษต้องไปอยู่ที่ดวงจันทร์
เออ
และตอนนั้นเนี่ยดวงจันทร์ก็มีนางฟ้าที่เฝ้าดวงจันทร์เขาเรียกว่าเสี่ยมงอ
อ่าเสียงงอ
แม่นางฉานเอ๋อ
อ่าฉันเออ
เฝ้าอยู่ที่นั่นเขาก็เลยต้องไปตัดไม้อาจจะรักกันหรือไม่รักกันผมไม่เข้าใจละแต่รู้ว่าเขาถูกสาปว่ายิงพระอาทิตย์ตาย9ดวงฉะนั้นคุณต้องไปใช้กรรมไปตัดไม้บนดวงจันทร์
อืม อืม เมืองจันทร์มีไม้เหรอ
ก็คนจีนเขาเชื่อว่าต้องไปตัดไม้
เป็น เป็นดงไม้
เป็นดงไม้ไปตัดไม้บนดวงจันทร์ก็เป็นที่เล่ากันมาแล้วก็ฉานเอ๋อเนี่ยฉานเอ๋อก็คือแต้จิ๋วคือเสี่ยมง้อเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม
เขาก็บอกว่าเสี่ยมง้อพุงเว้ยก็คือแม่นางฉานเอ๋อต้องไปอยู่ที่ดวงจันทร์เหมือนกันเหมือนกับให้อยู่เป็นเพื่อนแต่เป็นแฟนกันรักกันด้วยเลยคิดว่าน่าจะมีส่วน
อ๋อ แล้วช้างเอ๋อมาจากไหนอยู่ดีไปโผล่มา
ฉางเอ๋อก็เป็นนางฟ้า
เอานางฟ้า
แล้วอูเจียงก็เป็นเทวดา
เทวดา
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมาจุติเพื่อมากำจัดพระอาทิตย์พอพระอาทิตย์โดนยิงไป9ดวงเขาเลยถือว่ามีความผิดยิงคนตาย
อ๋อ
เขาก็เลยไปอยู่ตรงนู้นพอมันกลมๆเป็นพระจันทร์ทุกคนเลยรำลึกถึงต้องไหว้นางฟ้าแล้วก็ไหว้คนที่ยิงพระอาทิตย์ที่มีบุญคุณก็เลยทำขนมให้กลมๆขึ้นมาเหมือนรูปพระจันทร์ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ตัวกระต่ายก็จะพูดถึงเหมือนกับอีกปางหนึ่งของแม่นางฉางเอ๋อเหมือนกัน
อืมอ๋อ
ว่าอีกปางหนึ่งเป็นกระต่ายแต่ถ้าตัวเราเอี้ยอีกปางหนึ่งคือเสือ
อ๋อ ตัวเราเรียกเสือถึงเรียกเจ้าศาลเจ้าพ่อเสือ
นะครับ ครับ ตัวเราเอี้ยคือปางหนึ่งของเขาคือเสือ
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
นะครับส่วนใหญ่พวกกบฏพวกมีปัญหาที่จะกบฏกษัตริย์หรืออะไรก็จะเกิดจากเทศกาลไหว้พระจันทร์ซะส่วนใหญ่
เพราะอะไร
มันเป็นเทศกาลที่หลงระเริงกินเหล้ามีความสุขทุกคนเลยใช้กุศโลบายนี้จะวางยาพิษจะโค่นกษัตริย์ก็ใช้เทศกาลนี้เอายาพิษไว้ในขนมเลย
อ๋อ อ๋อเข้าใจ อ๋อ มันเออ อ๋อ
ต่อไปก็คือเทศกาลขนมบัวลอยเทศกาลตงจื้อตงจื้อก็คือเป็นเทศกาลตังโจยนะครับภาษาแต้จิ๋วก็เป็นเทศกาลปลายปีแล้วก็คือว่ามันหมดหน้าเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็ทุกคนก็กลับบ้านมาแล้วมาฉลองกันเทศกาลนี้ก็คือกลับมาแล้วกลมเกลียวจะมากินขนมอีขนมบัวลอยกันฉลองกันกลางวันก็มีไหว้ไฮไลท์เขาก็คือขนมบัวลอย
ขนมบัวลอยนี่มันบ่อยมากเลยอ่ะ
ขนมบัวลอย
แล้วทำไมมันต้องมาไฮไลท์ที่นี่อีกทีหนึงอ่ะ
สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีกินไงฮะสมัยก่อนปีนึงก็มากิน2ครั้ง
อืม อ๋อใช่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  <laughs> ของพวกนี้กินยาก
ของพวกนี้กินยากแล้วอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณธานีกลับไปเมืองจีน
อ๋อ อ่าอ่า
พอกลับไปปุ๊บที่บ้านเขาจะซออีเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ฉลองกลับมากลมเกลียว
เป็นงานฉลอง
เป็นการฉลองให้กลมเกลียวแล้วเดี๋ยวนี้ขนมบัวลอยก็กินในงานแต่งงาน
อ๋อ อ๋อ ใช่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 
มั่นเสร็จกินบัวลอยรับตัวเสร็จกินบัวลอยเพราะว่าเขามาอยู่ร่วมหอลงโล
เอากินบ่อย อืมเออ
ก็จะกลมเกลียวกันสามัคคีกลมเกลียวเทศกาลนี้
อ่า บัวลอยก็มีความหมายแค่สามัคคีกลมเกลียวแล้วก็
สามัคคีกลมเกลียว
งานมงคลเท่านั้น
งานไม่มงคลก็มีนะ
เอาเหรอ
อย่างงานศพเวลากลับมาถึงบ้านก็ไหว้บัวลอยเหมือนกันก็คือทุกอย่างเสร็จแล้วหวานหวานเจิงละ
เขาก็กินเหรอ อ๋อ มันหมายความว่าจบเรื่องเศร้าแล้วเรามามงคลกันหน่อยอ๋อ
จบพิธีละ ใช่กลมเกลียวกันละสามัคคีกลมเกลียว
อ๋ออันนี้ก็โอเคถูกต้องเพราะว่ามันเหมือนกับเลิกเศร้าสักที
ครับ ครับแล้วเทศกาลนี้ก็คือตรงจื้อก็คือกำลังบอกว่าหน้าหนาวมาแล้ว
อืม
เนี่ยหลังจากนี้ก็จะหิมะตก22หรือ21ธันวาเท่านั้น ทุกปี
มันอาจจะเป็นช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะ
มันไม่ตรงกับจีนอ่ะปกติต้องไม่ตรงกับจีนแต่อันนี้ตรงกับสากลแล้วตรงเนี้ยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเทศกาลกลับบ้าน24มันคริสต์มาสก็คือ
อืม อืม คริสต์มาสอีฟก็24
24ของเขาก็คือ22แล้วหลังจากนี้ก็จะหิมะตกแล้วไง
มันดูอากาศมากกว่านะผมว่าอากาศเขาหยุดหยุดหยุด
ใช่ใช่ใช่ ไฮไลท์ก็คือมีไหว้บรรพบุรุษเหมือนกันมีเป็ดมีไก่เหมือนกันได้หมดแต่ต้องมีขนมอี
เป็นการเซ่นไหว้ปกตินั่นแหละแต่ว่าแต่เน้นขนม
เป็นการเซ่นไหว้ปกติแต่ไฮไลท์ก็คือต้องไหว้ขนมบัวลอย
ขนมแต่บัวลอยของจีนนี่มันกับของไทยนี่มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันก็ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวแต่เขาทำง่าย
อ๋อแต่เห็นของเรามันมีกะทิด้วยอ่ะ
ของเรามีกะทิไงของจีนไม่มีกะทิของจีนก็คือน้ำตาลต้มน้ำตาล
อ๋อ เขา เขาเอากะทิใส่ไปที่เมืองไทย
เพราะเมืองไทยมีกะทิไงเขามาเพิ่มกะทิก็คือของเมืองไทยเมืองจีนก็ไม่มีเมืองจีนก็คือน้ำตาลทรายขาวถ้ามีงานศพเขาก็ใส่น้ำตาลทรายแดงทางเหยียน
เออเออ เออ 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 อืม อืม ทางเหวียน
ถึงอี
เออทางเหวียน
ทางก็คือน้ำแกง
ทางเหวียน
เหยียนก็คือกลมๆเรื่องหนึ่งมันก็ทำง่ายเพราะทุกบ้านก็เป็นชาวนามีแป้งก็แค่มาปั้น
อ๋อ มีแป้ง อืม เออ
ก็เหมือนกับว่ามาเจอกันมาคุยกันฉลอง
มันก็เหมือนกับมีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ร่วมกิจกรรมก็คือสามัคคีกลมเกลียวแล้วเสร็จแล้วเทศกาลต่อไปก็คือเทศกาลสามจุด สำคัญก็คือเทศกาลสิ้นปี
อันนี้เจกจะให้มันเป็นปลายปีเนาะชุนเจียเนี่ย
ชุนเจียเป็นปลายปีเพราะวันไหว้มันอยู่ที่30มันก็ค่อมไง
บางคนก็คิดว่าชุนเจียคือวันเริ่มต้นไม่ใช่มันน่าจะเป็นวันปลายปี
ใช่ ก็วันไหว้คือปลายปีแต่ชิวอีกเป็นต้นปีไงฮะ
แล้วเขาจะนับมันเป็นปีใหม่หรือมันเป็นสิ้นปี
ส่วนใหญ่ผมจะนับว่าเป็นสิ้นปี
ชิวอีกเนี่ยมันเป็นเทศกาลปีใหม่
ใช่ชิวอีกเป็นเทศกาลปีใหม่
เขาไม่มีการกินข้าวร่วมกันอะไรมีไหม
มีไหว้เจ้าเขากินข้าวร่วมกันเมื่อวานแล้ว
มีเอามี อ๋อสิ้นปีนี่คือ
สิ้นปีคือฉลอง
กิจกรรมฉลองแต่เออ
แล้วผมคิดว่ามันฉลองซะดึกวันชิวอีกอ่ะก็เลยเป็นวันที่สบายสบายก็ไหว้เจ้าตอนเช้าแล้วก็แจกอั่งเปากันหรือไปคารวะต้นปี
เออ เออ
สมัยก่อนเนี่ยผมอ่ะต้องเอาส้มเขาเรียกว่าขังปิงมอแล้วแต้จิ๋วเนี่ยส้มด้วยน้ำแล้วก็ต้องมีจันอาบแล้วก็มีกาหน้าด้วยไปยกคารวะผู้ใหญ่วันชิวอีกต้องไปบ้านญาติเลยญาติผู้ใหญ่คนนี้อาอีอาโก
อันนี้เป็นประเพณีที่เป็นมาตรฐานเลยเนาะว่าเราต้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่
อากู ใช่
เราจะรู้ได้ไงว่าผู้ใหญ่คนไหนที่เราต้องไปไหว้
ก็อยู่ที่ความสัมพันธ์แล้วไงอย่างน้อยผมพูดเลยปู่ย่าตายายจะอยู่ในบ้านอาเจกอาแปะอากูอาอีอาโก
มันเยอะขนาดนั้นก็
พวกเนี้ยต้องไหว้
มันก็ต้องแล้วแต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยเขากับเราสนิทกันไหม
โอ้บางคนอาเจกอาแปะไม่ถูกกันแล้วคุณจะไปไหว้เขาออกก็ไม่ไปแล้วไง
ไม่ไป หลักการก็คือว่าคุณเสนียใครคุณก็ไปหาคนนั้นแหละ
ต้องเป็นญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ของพ่อแม่ไงพี่น้องของอากงและส่วนใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็จะเกื้อหนุน
ก็ไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันน่ะพอมีปัญหาอะไรมันจะได้ช่วยกันน่ะ
ครับครับ อ๋อแล้วก็ไปแจกอั่งเปาไงฮะ
ใครแจกใครกันแน่ถ้าเราไปเยี่ยมเขาเนี่ย
เราไปเยี่ยมเขาเราก็จะแจกก่อนก็ได้เขาก็จะแจกเราก่อนก็ได้แล้วแต่
ส่วนมากแล้วเราถ้าเราเป็นเด็กนะสมมุตินะ แปะ
อาโกอาแปะ
อาโกเราควรจะให้อั่งเปาใช่ไหม
ไม่อาโกอาแปะจะให้ผู้ใหญ่จะให้
อ๋อ
concept ก็คือผู้ใหญ่ให้เด็กแต่ concept เด็กก็คือยังไม่จบปริญญาตรียังไม่ทำงานแต่ถ้าจบแล้วทำงานแล้วเขาต้องให้ผู้ใหญ่
เออ โอเค
แล้วส่วนผู้ใหญ่คนนั้นเอ็นดูเขาก็จะให้เขาเพิ่มแล้วก็วันตรุษจีนเนี่ยก็คือวันไหว้ไฮไลท์ก็คือขนมเทียนขนมเข่งแต่วันตรุษจีนมันซ่อนด้วยอยู่อันหนึ่งนะครับสะใภ้ในเรือนเบี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ชอบลูกสาว
อืม
พอคลอดลูกสาวปุ๊บไม่อยากได้เลยเพราะอะไร
อืมอืม
ลูกสาวเนี่ยพอแต่งไปแล้วก็ไปช่วยบ้านผู้ชายทั้งชีวิตใช่ไหมฮะเขาก็เลยไม่อยากได้ฉะนั้นเขาก็ไม่เอาปุ๊บบางคนก็อุ้ยเขาไม่เอาเอ้ยเก็บมาเลี้ยงแต่ไม่ได้เลี้ยงทำลูกสาว
อืม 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 อืม
เลี้ยงเพื่ออนาคตเป็นลูกสะใภ้เขาจะให้เข้าหอวันตรุษจีนเขาไม่มีจัดงานฉลองให้เลยสมัยก่อนคือ15 16แต่งงาน
เออ
ปีนี้ฉันเห็นสมควรละ15 16ละลูกชายฉันก็16สะใภ้ในเรือนบี้ก็15อ้าววันนี้กินข้าวตรุษจีนเสร็จอ้าวเธอสองคนเข้าหอได้
อ๋อ
คืนนี้เป็นวันแต่งงานของยู
วันมงคลไปเลย
ก็อยู่บ้านเดียวกันคุณก็ไม่ได้ดูเลิกรับตัวไม่ได้อะไรก็อยู่บ้านกูอยู่แล้ว
อ่ามันอยู่กันอย่างนั้นเลยแล้วเออไม่จำเป็นต้องส่งตัวไม่ต้องอะไร
เข้าหอ ไม่ต้องฉันให้เข้าหอคืนนี้แต่สะใภ้ในเรือนเบี้ยเนี่ยแม่ผัวกับลูกสะใภ้จะไม่มีปัญหาเลยเพราะลูกสะใภ้คนนี้เลี้ยงมารู้ไส้รู้พุงความต้องการของแม่ผัวนานาประการก็คือถ้าเป็นผู้หญิงถือว่าอาภัพนะไม่เขาไม่เอามีไม่น้อยนะครับ
อยู่กันมานาน เยอะเหรอเป็นประวัติที่ไม่รู้อ่ะ
สมัยก่อนมีไม่น้อย
หรือว่าคนยากจนนี่เขาจะทิ้งอ่ะ
เนี่ยอากิมผมที่อายุ99เพิ่งเสียไป2 ปีก่อน
เออเออ
เขาก็มาสไตล์นี้
คือที่บ้านยากจน
ที่บ้านยากจน
เลี้ยงไม่ไหวหรอก
ไม่ ยากจนแต่ถ้าลูกชายกูกัดฟันเลี้ยง
ลูกชายต้องเรียนไม่งั้นใครจะมาช่วยงาน
แต่ลูกสาว ใครจะมาทำนาล่ะใครจะมาออกแรงใช่ไหม
<laughs> ต้องตัดฟันเลี้ยง
กัดฟันเลี้ยง
หรือไม่ลูก10 คนลูกสาวสัก5 คนเอาเลี้ยงไว้4 คนอีกคนนึงอาจจะปล่อยไปก็ได้อย่างนี้หรือเปล่าแล้วว่าคนที่เขารวยเขาก็คิดว่าเฮ้ย
ใช่ ต้องตัดใจ เขาเลี้ยงได้หมด
เอามาเลี้ยงอย่างน้อยๆก็มาเป็นทำงานทำเงินอะไร
เอามาเลี้ยงอีกหน่อยโตขึ้น มาช่วยทำงานเป็นมือเป็นไม้เล็กหน่อย
ถ้าไม่ชอบก็ยังเป็นคนใช้อะไรได้ไง
แต่สมัยก่อนไม่มีไม่ชอบนะพ่อแม่สั่งได้อ้าวเข้าหอ
เอาแล้วผู้ชายไม่ชอบอ่ะ
สมัยก่อนมันโลกมันไม่เคยไปเจอคนข้างนอกมันอยู่แค่ทำนาอยู่ในบ้าน
เลย อ๋อแล้วมันแคบแล้วมันแคบ บอกว่าโอ้ไม่ชอบคนนี้อ่ะเงี้ยโอ้ไม่เอาอ่ะ
และเรื่องหนึ่ง มันก็ไม่มีพวกค้าประเวณีไง
อ๋อ
มันก็เลยถึงเวลามันก็ต้องการแล้วต่างฝ่ายต่างต้องการอ้าว
มันก็ข้อดี
จัดการ
อันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดมากเลยนะเมื่อก่อน
แล้วเขาก็ไม่ขัดขืนผู้หญิงพอโตมันก็เหมือนกับว่า
มันมีทางเลือกอ่ะ
สภาวะทางร่างกายมันก็โตเต็มที่แล้วแล้วเขาก็จะดูอายุใกล้เคียงไล่เลี่ยงไง
ก็คือเขาก็ช่วยคนจนด้วย
ช่วยคนที่ไม่อยากเลี้ยงด้วย
แล้วก็ตัว มีเยอะแน่ผมว่ามีเยอะแน่ผมก็เคยได้ยินเหมือนกัน
อยากทิ้ง สมัยก่อนนะมีเยอะซิมปูเกีย
โอ้ลูกมันเยอะขนาดนะแล้วจะไปไหวที่ไหนมันเลี้ยงลูก10 คนแล้ว
แล้วสมัยก่อนเขาไม่มีคุมกำเนิดไงฮะ
ไม่มี
ถ้าเขาไม่อยากมีลูกเขาก็ต้องแยกกันนอนหรือไม่มีเองอะไรเงี้ย
เออ เออ บางคนมีลูกสาว10 คนอ่ะผมเห็นเจอลูกสาว10 คนผู้ชายคนเดียวอ่ะ
อันนั้นเพื่อมีลูกชาย
เออ
คือถ้าไม่มีลูกชายปุ๊บอัวไม่เลิกอัวต้องมีลูกชายให้ได้
เอาแล้ว10 คนทำไงอ่ะ
มีบางคน10 กว่าคนก็มี
ลูกสาว10 คนทำไงอ่ะ
ก็ทำไงก็ให้เขาบ้าง
เอาผมก็เจอเนี่ยหลานผมคนหนึ่งเนี่ยมีลูกสาว7 คนอ่ะลูกชาย1 คนมีลูกจนมีลูกชายแล้วถึงจะหยุดอ่ะ
ใช่
อันนั้นก็เป็นเรื่องของที่ว่าเขาต้องมีปัญญาเลี้ยง
มีปัญญาเลี้ยงถ้ามีปัญญาเลี้ยงก็ต้องเชื่อฟังแต่บางคนมีให้เขาเพราะว่าตัวเองไม่สบาย
เออเออ
พอมีลูกปุ๊บตัวเองโอ้โหไม่สบายไม่มีนมให้ลูกกินเงี้ย
เออเออ
ก็ต้องยกให้คนอื่น
ยกให้ดีกว่ายิ่งแย่ถ้าอยู่ไว้อยู่ไปก็ยิ่งแย่เออก็โอเค
ใช่ ครับ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วเนาะเป็นอดีตเนาะแล้วมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นประเพณีเหมือนกันเนาะที่เขาทำกันเขาทำกันเป็นประจำเนาะ
ไม่มีแล้ว ก็ฉวยโอกาสแล้วตรุษจีนเนี่ยวันกลมเกลียว ทำประจำซึ่งอันเนี้ยเห็นไหมไม่มีคนเล่า
โอเค ไม่มี
พอดีผมมีญาติเขาถูกเป็นสะใภ้ในเรือนเบี้ยมาแล้วถ้าไปพูดถึงว่าการแต่งงานทำไมเขาไม่ชอบผู้หญิงเพราะว่าอย่างผู้ชายไปรับเจ้าสาวมาเจ้าสาวมีของแถมมาเต็มเลยโอ้โหกระเป๋าเข้าของแต่งงานมาเขาเรียกว่าชัวซิมปูปังลายอัง
ทำ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่งลูกสะใภ้ห้องแดงแกเจ้าเกี้ยแต่งลูกสาวออกไปปังลายคังแม่งถูกขนไปหมดเลยลูกสาวก็ต้องไปเลี้ยงโตไปเป็นเบ้เขาเนี่ยเขาถึงไม่ชอบมีลูกสาว
คล้ายๆคล้ายๆมันเป็นประเพณีที่
โดยคนจีน
สมัยก่อนลัทธิขงจื้อเขาจะสอนไว้อย่างนั้นเขาไม่ให้ผู้หญิงมีศักดิ์มีสีถ้าผู้ชาย
ใช่แล้วเวลาด่ามาเป็นลูกสะใภ้ปุ๊บด่าก็จะด่าศาสตร์ไปบอกแปะไอกาสี
อ่าไปเจอเยอะเจอ
ก็ด่าศาสตร์ไปโดนพ่อแม่เอง
ลูกสะใภ้มันกับแม่ผัวนี่เป็นเรื่องโอ้โหไม่จบไม่สิ้น
ก็อย่างลูกสะใภ้แม่ผลก็ว่าอ่ะบางบ้านเนี่ยเขากวาดบ้านแล้วค่อยกินข้าวเย็น
เออ เออ
บางบ้านเนี่ยกินข้าวเย็นแล้วเลอะเทลงพื้นแล้วค่อยกวาดทีเดียว
อ่า
ลูกสะใภ้เขาก
เอิอ
นแล้วค่อยกวาดเขามาถึงเขาก็นึกว่ากินแล้วค่อยกวาดแม่ผมบอกอ้าวไม่กวาดละกวาดเรียบร้อยแล้วกินข้าวแล้วลูกสะใภ้ก็จะไปบ่นกับสามีว่า
เออ เออ เออ
เฮียก็อ้วไม่รู้เฮียก็มาบอกแม่มาแม่
เออเออ
ไอ้หมวยมันไม่รู้ไม่รู้แล้วไม่มีปากถามเหรอ
เรื่องจุกจิกเลย
เห็นไหม มันก็เริ่มละมันก็เริ่มมันเป็นธรรมดาแม่ผัวก็เป็นใหญ่ในบ้านอยู่แล้วเอาแล้วทำไมไม่ถามล่ะไม่รู้ถามได้
ไม่ใช่ ทั่วโลกทั่วโลกไม่ได้มีเฉพาะคนจีนนะ
มัน international ครับ